อาชีพนี้ครับน่าจะเป็นอาชีพที่ top tier สุดๆเลยก็ว่าได้ อาชีพนั้นก็คือหัวขโมย ภาษาบ้านๆก็โจรนั่นแหละ หัวขโมยเป็นอาชีพที่ดีมากๆเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เล่นเกมมาสักพักแล้ว พอที่จะเข้าใจระบบของเกมคร่าวๆแล้ว เพราะอะไรมันถึงดีมากๆ skill ที่มีสำหรับอาชีพนี้ก็คือบวกสองการลอบเร้น บวกสองการเดินเสียงเบา และบวกสองความปราดเปรียว ว้าว จะเห็นได้ว่า skill ที่พูดเนี่ยมันจะเน้นสาย stealth อย่างแท้จริง เน้นย่องเงียบตีนแมวอะแต่ที่เด็ดสำคัญจริงๆก็คือคุณลักษณะครับ คุณลักษณะที่ว่าคือคุณลักษณะหัวขโมย ตามชื่ออาชีพเลย สามารถต่อสายไฟสตาร์ทรถได้ โอกาสทำล็อกของหน้าต่างพังมีน้อย ก็คือเนี่ยอาชีพนี้สามารถต่อสายตรงเพื่อสตาร์ทรถโดยที่ไม่มีกุญแจเลย หรือไม่จำเป็นต้องมาเวลไอ้บวกหนึ่งงานไฟฟ้า และก็บวกหนึ่งงานช่างยนต์ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลา ถ้าคุณมีคุณลักษณะอันนี้เนี่ยทำได้เลย ไม่ต้องไปงมหากุญแจหรอก แล้วก็อีกอย่างไอ้ที่เขียนว่าโอกาสทำหน้าต่างพังเนี่ยที่ล็อกเนี่ยก็คือเวลาเราจะเปิดหน้าต่างบางอันเนี่ยบางอันเราอาจจะเปิดไม่ได้ แล้วก็ไปเผลอทำล็อก มันจะมีเสียงดังกึกอยู่ เปิดไม่ได้แล้ว เราต้องไปเปิดจากข้างในอีกทีหนึ่ง ซึ่งพอเรามีคุณลักษณะอันนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่จะทำเผลอล็อกมันก็น้อยลงนั่นแหละ ส่วนทักษะที่สำคัญเนี่ยจะมีการลอบเร้น เดินเสียงเบา ความปราดเปรียวอย่างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ว้าว เยอะมากเลย โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีมาก แต่ไม่มี skill การต่อสู้เลย แต่มันไม่เป็นไรหรอก จุดแข็งของอาชีพนี้ก็คือการ stealth เน้นย่องเงียบ ไม่เน้นต่อสู้ แต่ในเมื่อเราย่องเงียบ แล้วก็แค่เข้าไปแทงข้างหลังก็น่าจะเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมล่ะ เพราะเรามันสาย stealth อยู่แล้ว แล้วก็เรายังต่อสายรถเป็นอีก เจอคันไหนอยากขับก็ขับเลย ไม่ต้องไปงมหากุญแจหรอก ต่อสายตรงไปเลย แต่ข้อเสียเนี่ยคือต้องการแต้มที่ใช้ได้ตั้งติดลบหก ซึ่งก็เยอะมากๆ แต่การเลือกคุณลักษณะที่เป็นข้อเสียเพื่อมาทดแทนเนี่ยก็คงไม่ยากหรอก เพราะผมก็เคยพูดในคลิปวิธีการเล่น Project Zomboid สำหรับมือใหม่ จะก๊อปแนวทางมาจากคลิปนั้นเลยก็ได้นะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไปละไป